สวัสดีครับ ก็ Welcome back นะครับสำหรับรายการหมากล้อมดีๆคูคูครูคีธสอนโกะครับผมวันนี้ก็มีแขกรับเชิญมาหลายคนเลยทีเดียวนะครับก็เป็นนักหมากล้อมระดับคิวนะก็แนะนำตัวก่อนไหมชื่ออะไรกันครับ
ผมชื่อพีมครับระดับฝีมือประมาณประมาณสี่คิว
อ่าประมาณสี่คิวนะแล้วก็
ชื่อนินจา
นินจาระดับฝีมือประมาณกี่คิวครับ
สาม
อ่าสามคิวนะแล้วก็
ชื่อแม็กระดับระดับฝีมือประมาณสามคิว
ครับแล้วก็สุดท้ายก็
สวัสดีครับผมชื่อแตงระดับฝีมือประมาณห้าคิวครับ
โอเคนะครับก็วันนี้นะครับก็จะมา เรียกว่าสอนนะเกี่ยวกับวิธีคิดแนวคิดนะครับเวลาที่ไปสอบอ่ะใช่ไหมเวลาที่พวกเราไปสอบแต่นี่จริงๆหลายๆคนนี่ก็เพิ่งเริ่มเล่นมายังประมาณปีเดียวอะนะครับก็ยังไม่เคยไปสอบที่ไหนถ้าเราคุมเกมได้นะหรือว่าถ้าเราถ้าเรารู้แนวทางในการเล่นอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นประโยชน์นะครับในการพัฒนาฝีมือนะแล้วก็สามารถทำให้เราเก่งกันขึ้นได้นะครับทีนี้เรามาดูกันนะครับเกมนี้เป็นเกมที่น้องแตง สอบกับ พี่ฝีมือประมาณหนึ่งดั้งสองดั้งอ่าก็พี่ฝีมือประมาณหนึ่งดั้งสองดั้งนะครับก็จะเป็นการวางต่อสี่มุมเพราะว่าแตงเนี่ยก็ลองจะพยายามขึ้น high Q นะซึ่งจริงๆแล้วสี่คิวเนี่ยเป็นขั้นที่สำคัญในประเทศไทยนะเพราะเป็นขั้นที่แบ่งแยกว่าคุณกำลังจะขึ้นมาในระดับที่เรียกว่า high Q นะครับนะอ่ะก็ลองมาดูเนื้อหากันนะครับนะอ่ะขอดูเกมหน่อย
ครับ
อืมเป็นเกมต่อสี่มุมนะครับ คู่ต่อสู้ฝีมือประมาณ หนึ่งถึงสอง ดั้งนะอ่ะโอเคก็ เริ่ม อันนี้เตะ คู่แข่งต่อขึ้นอันนี้ปกติต่อนะโอเคคู่แข่งสร้าง บ้านใหญ่เอาไว้นะโอ้ อันนี้เม็ดนี้ค่อนข้างน่าสนใจนะจริงๆแล้วค่อนข้างน่าสนใจมากๆเพราะว่าการที่เข้าเม็ดนี้เนี่ยมันก็คือเหมือนกับแบบเปรียบเสมือนกับแบบ คือเข้าไปถามอ่ะเข้าไปถามว่าจะเอายังไงอ่ะนะซึ่งสีขาวรับนะครับสีดำพยายามที่จะเชื่อมกลับมา สีขาวรับสีดำพยายามที่จะเชื่อมกลับมา อ่าแล้วก็สีขาวทิ้งมือนะเน้น speed ก่อนนะ สีดำไปตี อ่า เม็ดนี้นะสำหรับถ้าเป็นสำหรับ low Q นะครับขึ้นมาถึง middle Q อะไรเงี้ยก็จะต้องรู้แล้วนะว่าเม็ดนี้มันเป็นการวาง balance หมากเส้นสี่นะ balance กับเส้นสามถือว่าสวยงามใช้ได้คู่ต่อสู้ไม่รอช้านะรีบเปิดหมากค่อนข้างเร็วนะ อันนี้ก็เส้นสี่เส้นสามก็ balance ใหม่นะครับอ่าถือว่าเปิดเกมเนี่ย opening game จนมาถึงจุดเนี้ยน้องแตงทำได้ดีมาก เอ่อเวลาที่เล่นกับเวลาที่สอบอย่างเงี้ยครับหรือว่าทดสอบฝีมืออย่างเงี้ยรู้สึก ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นครับ
รู้สึกตื่นเต้นใช่ไหมว่าจะขาดหรือเปล่าใช่ไหมนี่สอบหลายคนด้วยไงถ้าเกิดถ้าเราตกคนเดียวก็ไม่ดีใช่ไหม
ใช่
<laughs> ก็อ่ะก็ต้องลองดูจริงแหละอ่ะลองดูครับ ก็ เอ่อตีมุมน้องแตงปิด พี่พีทเคลียร์อืมจังหวะนี้ค่อนข้างน่าสนใจนะครับเพราะว่าดามเม็ดต่อไปเนี่ย ทีนี้ให้ผู้ชมที่บ้านอ่ะลองดูนะครับถ้าสมมติมาจนถึงจังหวะจังหวะนี้เนี่ย flow เกมเนี่ยค่อนข้างที่จะสำคัญนะแต่สำหรับเอ่อกูคิดแล้วว่าเม็ดที่ใหญ่ที่สุดนะก็จะต้องเป็นเรียกว่าอะไรเดียวยังไม่เฉลยแล้วกันยังไม่บอกใบ้ฮะยังไม่บอกใบ้ต้องมาดูในกระดานก่อนนะครับน้องแตงเล่นเม็ดนี้อ่าคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างนะ อ่าเพื่อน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 ทุกคนคิดว่าเป็นยังไงบ้าง นินจาพีมน้องแม็กคิดว่าเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ ก็ใหญ่นะครับ ก็คือ
อืม
ได้บ้าน
เน้นสร้างบ้าน
อ่าเน้นสร้างพื้นที่นะปิดชัวร์ใช่ไหมโอ้โหจริงๆดำตามตอนนี้สิบห้าแต้มนะยี่สิบแต้มนะสิบแต้มนะแปดแต้มสิบแต้มอืมก็เยอะเยอะมากเลยขาวยังไม่ไม่เยอะเลยแล้วน้องพิมพ์ว่าไงครับ
ผมว่า ผมว่าแตงอะครับ เน้นมง
เน้นพื้นที่อ่าใช่เน้นพื้นที่เอาพื้นที่ชัวร์ไว้ก่อน ใช่ไหม อืมแต่จริงๆแล้วสำหรับพี่คิดนะพี่คิดคิดว่านะครับน้องแตงพี่คิดว่าหมากที่ใหญ่ที่สุดในกระดานอ่ะอืมคืออาจจะเป็นส่วนตัวนะจริงๆปิดก็ไม่ได้แย่เลยนะครับสำหรับการเล่นในระดับเอ่อคิวนะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเม็ดที่พี่คิดจะชอบมากๆเลยคือเม็ดที่เม็ดที่อะไรครับท่านผู้ชมเนี่ยลองดูในนี้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครต้องการคิดนะก็ pause วิดีโอตอนนี้นะแล้วก็คิดไปด้วยกันนะลองมาดูว่าคิดเหมือนกันหรือเปล่าใช่ไหม อ่ะสำหรับคนที่ pause วิดีโอไปแล้วก็ต่อกันเลยนะครับก็เอ่อเอ่อครูคิดคิดว่านะเม็ดที่แบบน่าจะน่าน่าสนใจที่สุดน่าจะเป็นเม็ดอ่อนแอนะบนกระดานเนี่ยจริงๆแล้วตรงนี้ฝั่งนี้ค่อนข้างแข็งแรงนี่ก็ค่อนข้างแข็งแรงตรงนี้ออกมาเป็นโจเซกิพื้นฐานค่อนข้างแข็งแรงแต่มีเม็ดเนี้ยก็ยังค่อนข้างอ่อนแออยู่จริงๆสามารถโจมตีได้นะอาจจะมีหลากหลายวิธีเลยแหละอาจจะเตะก่อนเอ่อหรือว่า
ตีเลย
พาพาอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีหลายแบบนะครับก็แต่ว่าในกรณีกระดานนี้เลือกทำแต้มก่อนก็ไม่เสียหายนะไม่เสียหาย สีขาวปิดแต้มนะงกงก
กับแถบ
อ้าวก็จริงๆเพราะว่าจริงๆเริ่มมานี่เขาเดินมา speed เร็วมากเลยใช่ไหมแล้วอยู่ดีๆก็มางกแต้มก็อืมก็โอเคนะ
ใช่
<laughs> แปลกๆนิดนึงแต่ก็โอเค สีดำกดหมากรูปนี้รูปร่างดีมากนะครับรูปร่างรูปร่างดีมากๆอ่ะโอเค
เชื่อม
โอเคก็เป็นพื้นฐานนะแตงโจมตีจริงๆโจมตีเม็ดนี้ยังยังข้ามมาถึงตรงนี้ด้วยนะ ทำให้ได้พื้นที่ตรงพื้นตรงนี้ด้วยกดดันสีขาวสีขาวรับ เม็ดต่อไปสำคัญอ่าซึ่งน้องแตงเดินดีมาก double ฮาเน่นะครับอันนี้เยี่ยม นะทำเม็ดนี้ทำมีความรู้สึกว่าอ่าต้องมีสี่คิวห้าคิวขึ้นไปแน่ๆนะ เอ่อ พี่ที่เป็นดั้งเขารับนะอ่าพี่ที่เป็นดั้งเขารับ อืมแต่เม็ดนี้แปลกๆแฮะน้องแตงเลือกที่จะเดินเม็ดนี้ อ่า แปลกๆมีใครบอกพี่คิดได้บ้างไหมว่าทำไมแปลกๆแตงว่าแตงว่าแปลกไหม
อืม
แปลกๆเพราะมัน end game
มันคล้ายๆเม็ด end game ใช่ไหมครับ
มันช้าครับ มันช้า
มันช้าอ่าใช่ไหมแต่ว่าจริงๆแล้วเวลาที่เราเล่นนะครับ
คล้ายๆ end game
จริงๆแล้วเวลาที่เราเล่นเนี่ยมันก็จะเขาเรียกว่าแบบ มันมัน มันยังไงอะคือเวลาที่เราเล่นบางทีเราตื่นเต้นเนาะ เราประหม่าอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราก็เลยแบบ
ไม่ทัน
นะครับก็ส่วนมากนะครับท่านผู้ชมที่อยู่ที่บ้านนะครับหรือน้องๆทุกคนที่เคยเข้ามาแข่งขันนะครับเวลาที่เราเล่นอยู่ที่เวลาที่ไปแข่งนะหรือว่าเราไปสอบเนี่ยบางทีด้วยความประหม่าอะไรเงี้ยนะเราก็พยายามที่จะตุนแต้มไว้ก่อนนะเห็นจุดอ่อนแล้วก็จะจะยัดไว้ก่อนแต่จริงๆสิ่งที่สำคัญที่สุดนะเราก็ต้อง ทำไมครับคำนวณนะคำนวณว่าจุดที่เราเดินเนี่ยใหญ่จริงหรือเปล่าซึ่งจังหวะนี้ถามว่าดีไหมใหญ่ไหมก็ใหญ่นะแต่ว่าน่าจะยังไม่ถูกเวลานะสีขาวขายมากนะขายได้ค่อนข้างสวยงามกินเลยหรือเปล่าไม่กินเลยเก่งมาก อันนี้ maximize profit ได้ดีมาก สวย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 มากสวยมาก แล้วทีนี้ค่อยกินอ่าแทงให้ครบก่อนแล้วค่อยกินนี่มาดีมากนะจริงๆแล้วกระดานนี้ตอนนี้มาดีมากไหนดูซิขาวขาวรับไหมถ้าขาวรับนี่ยุ่งเลยนะเนี่ยขาวไม่รับ อ่า จุดนี้จุดสำคัญละหลังจากที่ดำเนิน opening game กันไปนะครับเอ่อการเล่นหมากล้อมที่ดีเนี่ยจริงๆแล้วหยุดนะเล่นมุมนึงเสร็จหยุดจะอยากจะเล่นตัดตรงนี้เสร็จปุ๊บหยุดดูสถานการณ์ตรงนี้เสร็จหยุดดูสถานการณ์จริงๆตอนนี้นะหมากขาวนะไม่รับไม่รับตรงนี้นี่ถือว่า ถือว่าดีอ่ะเพราะว่าเพราะว่าคิดว่าถ้ารับอีกน่าจะแพ้ละตามไม่ทันนะนะก็เลยอยากจะเล่นเร็วใช่ไหมแล้วเมื่อกี้ก่อนหน้านั้นเราพูดถึงว่าหมากเม็ดที่ อ่อนแอใช่ไหมครับหมากเม็ดที่อ่อนแอเนี่ยมันก็น่าเล่นในในกรณีนี้นะสีดำแข็งแรงมุมนี้แข็งแรงที่สุด แข็งแรงมากแข็งแรงใช้ได้เลยถ้าในกระดานเนี่ยตอนนี้เราดูแล้วเนี่ยก็จะมีกลุ่มอ่อนแอกลุ่มเดียวคือกลุ่มไหนครับ
กลุ่มนั้น
กลุ่มกลุ่มนี้ใช่ไหมครับใช่กลุ่มที่อ่อนแอที่สุดในกระดานเนี่ยตอนนี้ก็จะมีกลุ่มหมากดำสองเม็ดเนี่ยที่อ่อนแอที่สุดจริงๆถามว่าอ่อนแอไหมก็ไม่อ่อนแอด้วยนะเพราะว่า
นี่ค่ะ ตีไปก็รับ
สองเม็ด ใช่ก็สองเม็ดนี้ก็ยังแข็งแรงกว่าเม็ดตีใช่ไหมครับมันก็ยังแต่ว่าในฐานะที่มันเป็นเกมต่อนะมันก็ต้องต้องเล่นเร็วนิดนึงก็เข้าใจอ่ะเข้าใจเข้าใจดั้งนะครับว่าเข้าใจดั้งที่สอบให้เราก็เลยโจมตีเข้าไปแต่ทีนี้สิ่งที่สำคัญมากๆนะครับที่อยากจะถามผู้ชมนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย
โจมตีได้
skill play ตรงนี้เนี่ยสำคัญมากๆจนถึงขนาดที่ว่าเราอาจจะใช้จุดจุดนี้เนี่ยเรียกได้เลยว่าคุณมีฝีมืออยู่ใกล้เคียงดั้งหรือว่าเป็นดั้งหรือเปล่านะครับฉะนั้นตรงหลังจากที่ขาวเดินเม็ดนี้นะครับครูคิดอยากจะให้ผู้ชมนะครับน้องๆที่ ชมอยู่ชมดูวิดีโอของเราอยู่เนี่ยลองช่วยกันคิดนะครับว่าตรงนี้สำคัญมากๆต้องต้องต้องพยายามเห็นในสิ่งที่ดั้งทุกคนนะหรือว่านักนักกีฬาที่ระดับฝีมือสูงเนี่ยเห็นนะครับถ้าในเวลาที่โดนโจมตีแบบนี้แล้วเนี่ยมันก็จะมีวิธีรับหลายวิธีถูกไหมแต่ว่า ไม่ว่าจะยังไงก็ตามก็ต้องลองดูอ่ะทีนี้เดี๋ยวให้ลองดูครับว่าเป็นยังไงกันบ้างอ่ะเป็นยังไงบ้าง สามเอ่อทั้งสี่คนคิดว่ายังไงบ้างครับ ดังนั้นเราคิดว่าเอา เน้นกันตรงนี้เลยละกัน อ่ะ จุดนี้เราคิดว่าเกมเป็นยังไงเออจุดนี้เราคิดว่าเราควรจะต้องเห็นอะไรบ้างครับ
ตอนนี้พวกเราต้องเห็นว่า
เม็ดเขาอ่อนแอ
เม็ดเม็ดไหนอ่อนแอครับ
เม็ดไหน
สองเม็ด
เป็นสองเม็ดอะ
ตรงนี้
สองเม็ดนี้กับเม็ด
นู้น
เม็ดนี้กับเม็ดนี้อ่อนแอใช่ไหมใช่ น้องๆที่สอบนะครับหรือว่าคุณผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านนะครับก็จะต้องเห็นเหมือนกันนะครับว่าสองเม็ดนี้อ่อนแอสุดๆนะครับสอนอ่อนแอสุดๆคือไม่สุดๆหรอกก็คือจริงๆแล้วมันยังไม่แข็งแรงนั่นแหละนะก็ วิธีแนวแนวเล่นเนี่ยก็จะก็จะก็ก็จะเล่นได้หลายก็จะเล่นได้หลายแบบนะในเกมเอ่อในเกมจริง จริงนะแตงเล่นนี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ขาวก็เล่นนี่แล้วเล่นไหนต่อครับ
ผมเดินตรงเนี้ยครับครูคิดว่าดีไหมครับ
ดีนะเพราะว่าพี่คิดว่าเอาครูคิดคิดว่าแบบคือมันไม่ให้ไม่ให้ขาวขยายอะครับถ้าเกิดถ้าจริงๆแล้วถ้าเราไม่เล่นอะไรอย่างเงี้ยสมมุติมากันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับเราให้ขาวขยายไปให้ขาวขยายขาวขยายไปอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็มันก็ดูเหมือนกับว่าเขาจะรอดง่ายไปนิดนึง
โอ้
นะแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดถ้าสมมุติว่า
ครับ
เอ่อน้องๆและคุณผู้ชมที่ดูเกมหรือว่าที่ที่ตอบคำถามเมื่อกี้ถ้าเกิดถ้าเราสามารถมองเห็นเม็ดที่อ่อนแอเม็ดเนี้ย มันต่างกันตรงไหนครับมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถวางแผนและกำหนดการเล่นได้แต่ถ้าเกิดถ้าเราไม่เห็นเม็ดนี้ใช่ไหมครับถ้าเราไม่เห็นเม็ดนี้สิ่งเดียวที่เราจะทำเนี่ยในเกมเนี่ยเราก็จะคิดแต่ว่าเอ้ยเขาเข้ามาโจมตีเราเราก็จะคิดแต่ป้องกันมุม หรือว่าโจมตีเม็ดนี้กลับใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดถ้าเราเห็นว่าหมากเม็ดนี้อ่อนแอด้วยกันพร้อมกันทั้งสองเม็ดนี้เนี่ยสิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะสามารถวางแผนในการโจมตีได้ดีอ่ะทีนี้นะครับก็อยากจะเชิญชวน น้องๆทุกคนที่ดูคลิปวิดีโอของเราอยู่นะให้ลองวางแผนการโจมตีดูว่ามัน ทำยังไงได้บ้างแล้วก็วางแผนอะไรกันไว้นะแล้วก็ลองดูว่า แบบ โจมตีได้ดีหรือเปล่านะครับอ่ะแล้วแต่ละคนโจมตียังไงถ้าเกิดสมมติว่าสีขาวเดินเนี่ยครับอืมแล้วสีดำถ้าเราเป็นเราเราจะโจมตียังไงดี แตงว่าไงครับครับ
อืม ก็ตอนแรกผมเดินนี่ก็อยากลองบ้างครับก็ เห็นก็เม็ดนั้นก็ยังอ่อนแออยู่ก็ น่าลองดีครับเพราะว่าไม่งั้นเราสามารถกระโดดเข้าไปโจมตีเขากลุ่มนั้นได้ครับ
อืมฮึอ๋อก็ก็โอเคก็เพราะว่าก้อนนี้ก็ยังไม่แข็งแรงก้อนนี้ก็อ่อนแอก็เลยหนีบไปด้วยแล้วก็ตีไปด้วยอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ ก็อยากลองดูครับ
อืม แต่ในกรณีแล้วนี้แล้วเนี่ยอันนี้อาจจะเร็วไปนิดนึงเพราะว่าหมากสองเม็ดเนี่ยตีมุมนี้อยู่
อ้อครับ
นะถ้าเกิดถ้าเราโยกออกมาก็อาจจะเร็วไปนิดนึงจริงๆที่เล่นในเกมจริงก็ถือว่าจริงๆแล้วถือว่าใช้ได้อยู่แล้วนะ
อ๋อ
อันนี้จริงๆแล้วถือว่าโอเคอยู่แล้วอ่าในกรณีนี้เป็นอย่างนี้ใช่ไหมอ่ะ
อืมครับ
ทีนี้แต่ว่าขาวเนี่ยเล่นเม็ดเนี้ยต่อเนี่ยในเกมเนี่ยซึ่งค่อนข้างอันตรายมากๆทีนี้อย่างที่บอกเนี่ยถ้าเราเห็นว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มอ่อนแอ แล้วเราเห็นเม็ดนี้ด้วยเป็นเม็ดอ่อนแอเนี่ยสิ่งที่เราจะทำก็ เราก็จะต้องวางแผนการโจมตีให้ดี ใช่ไหมครับอ่าทำยังไงดี
ยิง ปิด อย่างนี้
ทำยังไงดีสมมติเขาเข้ามุมมาอย่างนี้ทำไงดีให้เล่น
ก็ปิดตัดเลย
ปิดไม่ให้เขาปะ
ให้เล่นอย่างนี้ดีไหม
ไม่ดี
ไม่
ไม่ได้
อันนี้คือในเกมจริงนะ
ใช่ครับ
อ่ะอันนี้ในเกมจริงเม็ดเนี้ยอันนี้ผิดหนักอันนี้ผิดเขาผิดค่อนข้างหนัก
อ้าว
ครับ
มากเพราะว่า คือ อ่อนแออ่อนแออ่อนแอสามเม็ดใช่ไหม อ่อนแอสามกลุ่มนะถ้าอย่างนี้เหลือกี่กลุ่มครับ
เชื่อม หนึ่ง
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 อ่าใช่ตอนนี้ก็จะเหลือกลุ่มอ่อนแออยู่แค่กลุ่มเดียวถ้าเกิดถ้าไม่ว่าที่เราจะเดินอะไรยังไงอย่างนี้ใช่ไหมครับกลุ่มอ่อนแอก็จะเหลืออยู่แค่กลุ่มเดียวแล้วเราจะสังเกตเห็นว่าพื้นที่ในบริเวณมุมเนี่ยจะหายไปทั้งหมดแล้วใช่ไหมครับอ่าความแตกต่างระหว่างนักหมากล้อมระดับ
โว้
คิว นะครับแล้วก็ระดับดั้งเนี่ยก็คือเราสามารถมองเห็นจุดอ่อนแอพวกนี้นะครับแล้วเราสามารถวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนเป็นลำดับนะครับทีนี้เนี่ยเดี๋ยวจะยกตัวอย่างในการวางแผนให้ดูนะครับยกตัวอย่างเช่นอย่างกรณีเนี่ยสีขาวบุกเข้ามาในมุมแบบนี้นะครับสีดำนะครับก็ไม่จำเป็นต้องงกพื้นที่แล้วนะครับเพราะถ้าเกิดถ้าเราดูดีๆนะอันดับที่หนึ่งถ้าพูดถึงเรื่องแต้มสีดำแต้มแต้มแต้มสามมุมนี้ก็กินขาวขาดแล้วเพราะว่าขาวตอนนี้แทบจะไม่มีแต้มเลยมีตรงนี้ก็ตึ้งหนึ่งตึ้งหนึ่งตึ้งหนึ่งถูกไหมครับฉะนั้นถ้าพูดถึงเรื่องแต้มเนี่ยตอนนี้ดำเนี่ยนำค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับฉะนั้นไม่ไม่ต้องทำแต้มแล้วนะไม่ต้องทำแต้มแล้วในกรณีนี้นะบางครั้งเรายอมเสียแต้มได้ถ้าเกิดว่าเรากันแบบนี้นะครับไม่ได้กันแบบนี้เหมือนในในเกมจริงถ้าเรากันแบบนี้เราจะสังเกตเห็นว่าดำเม็ดนี้เออขาวเม็ดนี้อ่อนแอขาวเม็ดนี้ยังอ่อนแอขาวขาวสองเม็ดนี้ก็ยังอ่อนแอเหมือนกันนะครับถ้าเอ่อถ้าเกิดถ้าสมมติขาวโดดเข้ามาในสามสามแล้วเนี่ยพยายามที่จะดิ้นให้รอดถ้าเกิดเขาเดิน โฉบไปทางฝั่งนี้สีดำปิดก็จะยิ่งไปกระทบนะพอสีขาวปิด สีขาวปิดสีดำปิดปุ๊บเนี่ยอ่ะเห็นไหมครับมันก็จะเริ่มไปกระทบฝั่งนี้เนี่ยเยอะขึ้นเรื่อยๆนะในขณะที่ถ้าเกิดถ้าสมมติว่าเขาไม่อยากที่จะไปเดินหมากให้กระทบเม็ดอื่นอยากจะรีบๆเดินให้รอดนะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นเนี่ยอ่าไม่กระทบนะไม่พยายามไม่กระทบเต็มที่แต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นเนี่ยถ้าเกิดใครที่ดูวิดีโอคลิปของครูคีธแล้วนะครับใน
อ๋อ โอ้
episode อี พี หนึ่ง อี พี สอง อี พี สามดูกันยังดูกันมายัง
ดูแล้วครับ
อือหือ
โอเคครับ
อันนี้
ตัว L
อีพีหนึ่ง
เออ
shape นะครับ
อันนี้ประมาณ อี
ใครยังไม่
ฮะ
พีหนึ่งครับ
ได้ดูไปดูนะ
อันนี้ใช่อันนี้ อีพี
L shape มีขา
อันนี้ อี พี อะไรจำได้ไหม
ใช่
ประมาณ
อันนี้รูปอะไรอันนี้อันนี้อันนี้
มี L shape แล้วก็มี L
L shape มี
ออกมาเป็น
shape
ขา
อันนี้อ่า
เชฟมีขา L L เชฟมีขา
เชื่อม
ใช่นะ
น่า
แล้ว
ครับถ้า
J shape ก็ได้นะ
ตัวนั้น
J shape อาจจะ J shape ยังไม่ได้สอน
ใช่
อ่าแต่ว่า L shape เนี่ยที่เราสอนไปแล้วนี่เห็นไหมนี่คือ L shape ที่สอนไปใน อี พี หนึ่งนะครับแล้วมันก็มีขา นั่นเองจะแดน
ขางอกออกมา
ใช่
เป็นพันธุกรรม
ใช่ครับ
และตอนนี้ก็เป็นมือของดำด้วย
ขางอก
แล้วถ้าเกิดขางอกออกมาหนึ่งข้างแบบนี้แล้วเป็นมือดำเป็นไง
ตาย
ดำก็หัก
โอเค
ครับ
ขาทิ้งนะครับ
หักขา
จ้าดีมากดีมากอ่า
หัก
ตามอี
แสดงว่าตั้งใจดูจริง
พีหนึ่งครับ
<laughs> ตาม อี พี หนึ่งหักขาทิ้งถูกต้องครับมันก็ตายนะครับถ้าเราลองเทียบเชฟดูแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะเห็นว่าหมากเนี่ยมันไม่ได้รอดง่ายๆด้วยนะอ่าแต่ว่าในกรณีนี้ถ้าเกิดถ้าแตงเดินอย่างนี้ปล่อยเขากลับไปก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ใช่ปะ
เขา ปล่อยมันไป
<laughs>
มามาแล้ว
โอเคโอเคก็อย่างนี้ก็จะดีกว่านะต่อให้เขาดิ้นให้รอดยังไงยังไงก็เถอะนะอ่ะแต่ว่างั้นทางเดียวที่จะดิ้นให้รอดได้ก็คงจะต้องคงจะต้องเสียอะไรบ้างแหละจะไม่กระทบอะไรเลยจังหวะนี้คงจะยากแล้วล่ะนะครับก็อ่าดิ้นให้รอดไป
เสียทุกอย่าง
นะปิดไปดิ้นให้รอดไปปิดไปอ่า และสำหรับคนที่ดู อี พี อื่นมาแล้วด้วย อันนี้ก็พูดไปแล้วใน อี พี อะไรอ่ะเดี๋ยวนี้ อี พี อะไร อี พี สอง
อีพีสอง
อีพีสอง
สองหรือหนึ่งประมาณหนึ่งหรือสอง
นะ ใช
ไม่คิดไม่ใช่ว่าเขาต้องรับหนี้หรอ
่ รับนี่ก็ดีนะรับนี่ก็อ่าอันนี้เก่งมากนะครับถ้ากรณีรับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น J shape เออก็จะเป็น L บวกสอง
O L L L
เนี่ยนี่ก็กลับไป L บวกสองอีกเห็น ไหม
L shape บวกสองขาครับ L shape บวก
เอาไม่คิดค่ะแต่แต่
L shape บวกสองขาเป็นไง
สองขา
ใช่
แต่ถ้า
รอดรอดรอด
L shape บวกสองขาเป็นไง
รอด
รอด รอดแน่ๆครับ
รอดนะ
แล้วแบบนี้มันอาจจะมีปัญหา
ถ้าไม่ไม่ไปดูก็ไปดูได้ครับ
อาจจะอาจจะมีปัญหาเก่งมากดีมากอาจจะมีปัญหานะในกรณีเดินอย่างนี้ใช้ได้ออกมาเป็น
เราจะทำให้
L shape บวกสองนะครับแล้วก็เป็นเอ่อ J shape มีขาเอ่อตรงนี้
เจเชมีขา หมูใหญ่
<laughs> ไม่ใช่หวยโอเคโอเคก็คล้ายๆถามท่านผู้ชมที่บ้านดีกว่านะถ้ามีให้คุณเลือกเดินตอนนี้หนึ่งเมตรระหว่าง
หมูใหญ่
L shape บวกสองกับ J อันไหนดีกว่ากันรู้ว่าเปล่า อ่า pause วิดีโอเลยนะ กด pause ตอนนี้นะครับแล้วก็ลอง
เราก็ต้องพอสด้วย
เราเราเราเออ
เออเดี๋ยวเออเออ
เออเออไม่ใช่ไม่ใช่
เออมาแล้วมาแล้วเริ่มมาแล้ว
โอเคโอเคว่าแล้วก็แต่
เอง เราต้องพอส
แต่นี่ต้องถามก่อนรู้หรือเปล่านะที่นั่งอยู่ตรงนี้สี่คนเป็นนักหมากล้อมระดับประมาณ สาม สี่ ห้า คิวอะไรเงี้ยรู้หรือเปล่าว่าตอนนี้สีขาวเดินตรงไหนดีกว่ากัน รู้หรือเปล่า อ้าวพี่ปุ้นสามดั้งนี่มาพอดีเลย รูปไหนดีกว่ากันครับ
เร็ว
มาแล้ว
มาเข้ามาหน่อยเข้ามาหน่อย
เชื่อมครับ
ฮะ
เชื่อมครับ
ใช่เชื่อมนะครับแล้วส่วนว่าถ้าเม็ดนี้ทำไมไม่ดีนะเดี๋ยวรอดู episode หน้าๆนะหมูใหญ่
หมูใหญ่อร่อย
นะ
เลย
J shape หมูใหญ่
นี่ episode อะไรอ่ะ
ยังไม่ได้ทำเลย <laughs> ยังไม่ได้ทำเลยเดี๋ยวก่อนไว้เดี๋ยวรอดูนะแต่เดี๋ยวค่อยค่อยมาตอบนะค่อยมาตอบแล้วฝากไว้เป็นการบ้านก่อนนะครับสำหรับท่านผู้ชมนะ
เดี๋ยว อาจจะเป็น อี พี เก้าครับเป็นเป็น
โอเคนะครับอันนี้ไม่ดีอันอันนี้โดน
ฮะอี พี เก้าก็แย่แล้ว
end game ได้นะเหลือแต้มน้อยอันนี้จะดีกว่า
ครับ
Super Endgame
นะครับอันนี้จะดีกว่านะอ่ะสมมติว่าเดินเป็น shape อย่างนี้แล้วกัน รอดเสร็จปุ๊บเป็นไงสองเมตรนี้
อืม
ก็โดนโจมตีอย่างหนักครับ
โดนโดนหนักใช่ไหมอาจจะอาจจะอาจจะสีขาวจะเดินเพิ่มความแข็งแรงให้มันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วค่อยไปเดินแล้วค่อยไปเดินรอดก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปเดินรอดก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
โห อ๋อ
อันนั้นก็
ก็
ว้าวมัน
โอเคครับ
หาเซนเต้ก่อน
รอด
อ่าประมาณนั้นก็ทำให้แข็งแรงขึ้นนิดนึงนั่นแหละแต่มันก็ยังเป็นกลุ่มอ่อนแออยู่ดีเลยแหละอ่าแล้วทีนี้
อืม
เอ่อทีเนี้ย การวางแผนที่จะตัดสินหรือว่า แยกว่าคุณเป็นนักหมากล้อมระดับสูงกลางต่ำระดับ Q ระดับดั้ง High Q Middle Q หรือว่า Low Q ก็อยู่ตรงนี้แหละที่จะสามารถวางแผนได้ดีหรือเปล่านะครับฉะนั้น ตรงนี้สำคัญมากๆ บอกเลย
ว้า
pause วิดีโออีกรอบหนึ่งนะครับ
ว
แล้วก็มาดู
กี่รอบแล้ว
เราต้องพอสิกรอบ
กันว่า เออ
พี่ พี่ พี่พอกี่รอบแล้วครับ
ปวดหัว
สองเอ้ยสามเอ้ยหรือสี่
โอเค อ่า ทีนี้เดี๋ยวให้ลองดูนะครับ
พอเถอะ
สมมติว่าในกรณีออกมาเป็นแบบนี้แล้วเนี่ย ถ้าเราเห็นว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มอ่อนแอกลุ่มเดียว เราก็จะไล่โจมตีแล้วก็จะมีเป้าหมายเป้าหมายเดียวถูกไหม
ใช่
ครับ
แต่ว่าทีนี้พอมันมีสองเป้าหมายปุ๊บเนี่ยเราจะต้องวางแผนให้ดี
ครับ
แล้วเราจะต้องวางแผนแบบเรียงลำดับ ไล่เป็นซีรีส์เกาหลี
อย่ามาเริ่มผมว่า
ไล่
เชียบ
เริ่มมาผมว่า
เชียบ ไล่เป็นซีรีส์เกาหลีไปเลยนะคะ ว่าจะโจมตียังไงภาคที่หนึ่งเอ่อฆ่าน้องมัน ภาคที่สองตีพี่มัน
ครั้งที่สาม
เออ ใจใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวครับ เดี๋ยวจะไป
ครั้งที่สามปี
เดี๋ยวนี้ไปดูซีรีส์เลยดีกว่า
ตีตี
โอเคอ่า ทีนี้เดี๋ยวลองดูนะไอเดียในการโจมตีของทั้งสี่คนอ่ามีใครอยากตอบอะไรเลยไหมครับ
พอเลย อืม
อย่างแรกนะครับผมว่า
งั้นมันจะทุกคนเล่นนะครับ
ลองดูนะครับลองดูนะครับ
คิดว่าอันนี้นะเพราะว่ามันอาจจะอัดเข้ากำแพงได้
อันนี้เรามีกำแพงเล็กๆนะ แต่ว่าจริงๆนะ ตอนนี้เราเล็งกลุ่มนี้อยู่หรือเปล่าสมมุติว่าพี่คิดหนี อ่า แตงทำไงต่อครับ
เรา
โอ้
ระดับห้าคิวก็ต้อง
พยายามยื่นมาแต่มือนะ เพราะว่าเดี๋ยวบังกล้องนะ เพราะว่ากล้องจะถ่ายข้างบนลงข้างล่างนะ พยายามยื่นมาแต่มือ
สวัสดีกล้อง
ก็
อะไร
อะไร
อะไรอะไร
โอ้ก็โดนอยู่
อย่าลืมนะครับ ท่านผู้ชมต้องคิดสองกลุ่มนะครับ คิดว่ามันมีกลุ่มอ่อนแอสองกลุ่มนะครับ
ตรงนี้แหละ
ใบให้แล้วนะ
ตอนนี้คือตัดตรงตัดสินนะครับ ว่าคุณเป็นกี่คิว
อาจจะเป็นดั้งไปเลยนะ
เออจริงเดียวอ่ะ
เออใช่
อันนี้ก็โอเคนะ อันนี้ก็โอเค หมากที่ยื่นมาก็พร้อม เอาเรียกว่าพร้อมที่จะกดอย่างนี้มันก็แรงใช่ไหม
พร้อมโจมตี
ใช่
มันก็แรงใช่ไหมอ่าตรงโจมตีตรงไหนครับ
แต่
ไหนลองดูซิ
โจมตีพวกเนี้ย
ตรงนี้ตรงนี้ใช่
ใช่อ่าเนี่ยถ้าเกิดถ้าเห็นหลาย ๆ กลุ่มใช่ไหมครับน้องแม็ก
ใช่
ถ้าเห็นหลาย ๆ กลุ่มก็สามารถโจมตีได้แต่ว่าจริง
จะเพิ่มไปสามกลุ่ม
ๆแล้วก็กดดันหมาก
อันนี้จะเร็วเลยครับเร็ว
เพิ่ม pressure นิดนึงนะ เพิ่ม pressure นิดนึงก็สามารถ อ่า สีขาว โอเค เอา เอาเป็นว่าสีขาวไม่หนีมันก็จะเจอแบบนี้ครับ ชอบนะ <laughs> บอกเลย
นะนี่ อาจจะตายแล้วด้วยซ้ำครับ
โอเคครับ จะต่อยเขาหนีก็เถอะครับ แล้วทำไงดีครับ จังหวะนี้ คืออย่าลืมนะ อย่าลืมคิดในใจนะ มีกลุ่มอ่อนแอสองกลุ่มนะสองกลุ่มเราก็สามารถที่จะเดินง่ายๆอย่างนี้ได้ไหมครับ
โจมตี
ต้องเชื่อ
เดินง่าย เดินง่ายอย่างนี้ได้ไหม
อืมก็ได้
ได้
ได้เพราะเป็นกำแพง
ก็ได้
อันนี้
พร้อม
แต่ผม
ใช่ใช่
จะไปโจม
ว่าต้องเชื่อมก่อนนะครับ เพราะว่าอย่างแรกเลยมันอาจจะตัดได้ด้วย
อืม
ตัดได้
แต่เรามีอะไร
จริงๆ ซีรีส์ในการโจมตีอย่างนี้ดีมาก เพราะว่าในการที่จะเดินนะครับ ขอให้ดูตั้งแต่เม็ดแรกเลยนะ แตงเดินออกมาเนี่ยดีมากๆ เพราะว่า เอ่อ สมัยก่อนเนี่ย ตอนที่พี่คิดเรียน เอ่อ ครูคิดเรียนโกะอยู่เนี่ย สมัยก่อนก็จะมีพี่ฤทธิ์อะ พี่ฤทธิ์หกดั้งนะ ก็จะเคยสอนพี่คิดว่า
อ๋อครับ
พี่คิดถ้าพี่คิดอยากจะเก่งเนี่ยนะ จะหมากของพี่คิดจะต้องมีเม็ดที่สองเสมอ คือวางหมากไปปุ๊บจะต้องมีเม็ดต่อ ซึ่งเม็ดของแตงเนี่ยพี่คิดเห็นเม็ดต่อสวยมากเลย เพราะว่าเม็ดนี้กับเม็ดนี้ใช่
ตามมา
แล้วก็สามารถปิด
double ตามา
เป็นเม็ดต่อที่ฉะนั้นเม็ดนี้ก็เป็นเม็ดโจมตีที่ดี
มีแต่ว่า
แต่ถ้าเกิดถ้าตอนแรกเดินอย่างนี้หรือเดินอย่างนี้เนี่ย
triple ตามา
แล้วบอกว่าจะไปตีกลุ่มเนี้ยมันมีเม็ดต่อไหม
quad ตามา
ไม่มี
มันไม่ค่อยจะมีใช่ไหมครับ แต่เม็ดนี้ที่แตงเดินเม็ดแรกนี่พี่คิดว่ามันดีมากๆเลยนะครับ แล้วตาม concept ของขาวเนี่ยอยากจะหนีจากวงล้อมก็ต้องกระแทกออกนะ
อืม
แต่กระแทกแบบนี้ดูแล้วแบบอย่างเงี้ย แล้วพอมาถึงตรงจังหวะนี้เสร็จปุ๊บใช่ไหมครับ สีดำเดินเชื่อมเอาต่อให้แค่เชื่อมแค่นี้เลยเนี่ย แล้วลองดูโดนอย่างเงี้ย
โอ้ก็
เห็นไหม
จะตายแล้ว
จะตายแล้ว
สีขาวก็จะตายแล้วสีขาวโดนอ่วมแบบอ่วมแบบหนักมากอะอย่างเงี้ย นี่ก็อ่วมมากแล้วใช่ไหมโดนอีกทีนึงก็เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่
ก็โดนหนักมากแล้ว
มาตาย
โอ้ยทีเดียวตายแล้ว
อืมจริงแล้วถ้าเกิดถ้าสมมติสมมติสีดำเชื่อมใช่ไหมแต่อย่าลืมนะทริคของเราก็คือเพราะว่าเราเห็นสองกลุ่ม แต่ถ้าเกิดถ้าเราเห็นกลุ่มเดียวเราทำอย่างนี้ไม่ได้นะอ่ะถ้าสมมติสีขาวจะหนีนะสีดำก็กดดัน
ปิด
อ่ะแล้วถ้าเกิดถ้าได้ปิดอีกทีนึงได้ปิดอีกทีนึงก็สีขาวก็มีสิทธิ์ตายสูงเลยใช่ไหมครับ
ตาย ชัวลาลาลาชัวลาลาลา
เขาออกไปอีกอะไรอย่างนี้เป็นต้นเขาจะเดินอะไรยังไงเขาจะเดินอะไรยังไงอะไรยังไงอะไรยังไงก็
เขาก็ปิด เชื่อม อัตาลี ไม่คิดอัตาลีไม่ได้เขาก็สวนกลับเลย
อะไรยังไงก็ได้ ก็ไม่ก็ไม่ก็ก็ไม่แน่ใจนะต่อให้ไม่ไม่ต่อให้ไม่อัตลิหรืออะไรก็แล้วแต่แหละนะต่อให้แบบหนีไปธรรมดาอย่างนี้ก็เหอะมันก็มันก็ยากอยู่ดีอ่ะ
มันก็ตาย
สีดำอาจจะโจมตีสักทีนึงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ให้ให้เชฟปวง
แล้วพอ
เขาไม่ตัดกิน
เรา เขาตัดก็ตัดกินได้แต่คงได้แค่เม็ดเดียวแต่ว่าจังหวะเนี้ยเราไล่กลุ่มอ่อนแอละพอไล่ไปถึงสักพักหนึ่ง
เราก็ต้องตีกลุ่มอ่อนแอ
ใช่แล้วเดี๋ยวเนี่ยอันนี้คือเลยกลายเป็นเม็ด
อ๋อ
key point ที่เราสามารถตีสองเม็ดนี้
ก็คือ
ขี้พอย
เรามีก
ก็คือเป็นหมาก
เรามีกำแพงที่
ใช่พอเราได้
เป็นหมากที่สอง
โจมตีได้
พอเราโจมตีเม็ดเส้นนี้ออกไปนะใช่ไหมครับได้กำแพงออกมาปุ๊บแล้วเราก็ค่อยคิดที่จะโจมตีตลบกลับไม่ใช่ได้แค่นี้นะเม็ดนี้ยังส่งไปถึงก้อนนี้ด้วยนะ
โจมตีแม่
อ๋อ
เหมือนที่เขาบอกว่าเม็ดแรกต้องมีเม็ดที่สอง
จะมีเม็ดมีเม็ดนี้โจมตีนะแต่ว่าต้องรอตีทีละเปี้ยงให้เสร็จก่อนแหละแล้วมีเม็ดนี้แล้วก็มีเม็ดนี้นะโจมตีได้หลายแบบนะครับถ้าในกรณีเม็ดนี้อย่างนี้ก็ยากไว้เดี๋ยวไว้เดี๋ยวเรามาทำวิดีโออีพีหนึ่งใช่อันนี้ก็แรง
episode สิบ episode สิบ
อันนี้ก็แรงเพราะว่าทำไมเอฟอันนี้นี่คือเราจะกลับถูกไหมครับ
ไปถึงนู่น ตั้งอีพี มากกว่ามั้ง
ใช่ไหมครับแต่ในกรณีนี้ต่อให้สีขาวเดินเงี้ยครับสีดำก็มีเม็ดกวนๆเยอะเลยแล้วเลยยกตัวอย่างเช่น
กวนประสาท
โว้ก็
อ่าแล้วเม็ดต่อไปสำคัญทำไงต่อ
อ๋อ
อ่า
มีโมโห
อันนี้มีโมโหแน่เลย ถ้าโดนถ้าโดนอัดยับขนาดนี้น่าจะมีโมโหแหละครับ
<laughs> ผมว่าคู่ต่อสู้คงน่าจะโมโห
ใช่ใช่ใช่เก่งมาก
ใช่ใช่ ปากเสือ
อ่าใช่ใช่มันจะมีแบบอะไรอย่างเงี้ยมีออกมีตัดแบบ
โจมตีเออเออไม่ถึง
อ่วมมากอ่วมมากใช่คือแบบ
เออ
อาจจะตายแล้วด้วยตายแล้ว
อ่วมมากเลยอืม นะครับก็ให้เอ่อท่านผู้ชมทุกคนนะนะสังเกตเห็นว่า
อ่ะตายก็เฮีย แล้วอะไรไม่ดีก็ตาย
ยังไงก็ตาย
ตายอยู่ดี
เม็ดที่น้อง
แต่ว่าต้องนับนับลงด้วย
เม็ดที่น้องนินจากับเพื่อนๆช่วยกันคิดขึ้นมาเนี่ยนะครับว่าหลังจากตีเสร็จปุ๊บได้กำแพงเสร็จปุ๊บอาจจะกดอีกสักเม็ดหนึ่งอะไรก็ตามตีให้พอใจเลยอะคือแบบตีให้
พอใจ
ตีให้สะใจเลยอะครับแต่ว่า
บอกโกเดินมาอะไร
แต่ตีให้สะใจแล้วก็แบบอย่าลืมนะคืออย่าลืมใช้ประโยชน์จากกำแพงที่ได้ด้วยอันนี้คือเรื่องสำคัญมากๆแล้วก็ตีนะครับแค่นี้ก็เกมก็
ปรากฏอู้ใช้ใช้
ก็หนัก
ขาวขาดทุนยับเลยอ่ะ
ประโยชน์จากกำแพงที่ได้ขยายกำแพง
อืม
โอเคแค่นี้ก็จะหนักมากทีเดียวเชียวโอเคนะ
ใช่
ใช่
ครับนะก็
จบ episode แล้ว
เขาพี่เกมยากอ่ะ
อืม อ่าจริงๆแล้วกระดานนี้ก็เดินมาดีแต่ว่าพอเป็นเกมจริงเกมจริง
ตายหมดเลย
ไม่ได้ตายหมด
ไม่ตายครับ
อ๋อ
ตาย
ตรงไหนตาย
จำได้สุดใจใจ ตายออก
ไม่ได้ดูอ่ะ
ทั้งเลย เบียดมา
ไม่นะแตง
เอ้ยมีอะไรหรือเปล่าแล้วพี่เรา
เออพี่ไม่มีไหมเนี่ย
ไม่เห็นนะเนี่ย
มีสิเพราะว่าตีแล้ว
แล้วก็ จิ้ม
อ๋อ
ก็ก็หนีบไงอ่ะ
ตายหมดเลย
ก็พอพอมาถึงจังหวะนี้เสร็จแล้วเสียดายนะ เสียดายที่พอเขาเข้าสามสามแล้ว อันเนี้ยคือเราจะต้องเล่น่ให้ยืดหยุ่นนะก็คือข้อแตกต่างกันระหว่างนักนักหมากล้อมระดับคิวกับระดับดั้งเนี่ยก็คือนักหมากล้อมระดับดั้งอ่ะก็จะมีความยืดหยุ่น
ไม
มากกว่า
นะครับมองใช่มองกว้างกว้างกว่าบางทีแบบ
ยืดหยุ่นเหนียวนุ่ม
เดี๋ยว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 
ไม่ต้องไม่ต้องกินมันอย่างนี้ใช่ไหมก็คือแบบว่าไม่ได้พื้นที่ก็ไม่จำเป็นต้องเป็นพื้นที่เราเสมอไปบางทีเราสละพื้นที่ได้ความแข็งแรงได้กำแพงมาโจมตีอะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันแต่ถ้าอย่างเป็นกรณีกรณีอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วก็
แป้งเหนียวนุ่ม ค่ะ โกลาดี
แตงเดินไหนต่อนะแล้วแตงก็เดินนี่มั้ง แล้วก็รู้สึกว่าในเกมชิงเขาเดินอะไรแบบประมาณอย่างนี้ก็
ใช่ ใช่หรือ
นะก็อ่ะแล้วทีเหลือก็ไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีอะไรแล้วก็เป็นการสู้กันนะครับแต่เนื้อหาสำคัญนะก็คือการวางแผนนะครับอย่า
มันอาจจะเป็นไปไม่ได้ ไฟ ถ้าพี่คิดใช่เหรอเหมือนมันเต็งจะเดินแถวๆนี้แล้วเขาก็กลับไป
วางแผน
พี่คิดเหมือนกับจำได้ว่าเดินนี่กับเดินนี่นะในเกมจริงอะนะ
ร้อน
ใช่
ก็เมื่อกี้ที่กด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 ในโทรศัพท์มือถือดูอะนะอ้าวแต่แต่เอาแต่เอาเรื่องสำคัญก่อนก็คือเรื่องสำคัญก็คือนี่
ใช่ใช่ไหมเมื่อกี้จับตั้งดูอ๋อโอเค
วาง
แหละ
วางแผนกลยุทธ์
โอเค
เรื่องสำคัญ
อ่า อ่าทีนี้ทุกคนในกระดานนี้ทุกคนได้อะไรได้ได้อะไรจากเอ่อจากจากจาก
ได้ทุกอย่าง
การคอมเมนต์เกมกระดานนี้บ้าง
กระดานนี้ผมได้จากการแบบมองมองรอบรอบรอบสิ่งว่ามันมีอะไรบ้างวางแผนเฮ้ยเรามาเรามาตีตรงนี้แล้วมันจะกระทบตรงนี้หรือเปล่าประมาณ
ฝึกให้
อ่าฮะใช่ใช่ใช่ก็คือต้องมองเขาเรียกว่าผลกระทบนะว่าตีกลุ่มนี้
เฮ้ยตรงนี้เอ็นเกมมีปัญหาไหม
ตรงนี้ end game มีปัญหาไหมอ่ะแต่เอาเอาแค่เอาเอาแค่ตรงตรงนี้ก่อนเอาแค่ตรงนี้ก่อนแล้วมีอะไรอีก
แบบจิ้มตรงเนี้ย
มีได้ได้อะไรอีกได้อะไรจากตรงพวกนี้อีก
เราต้องคิดหมากเม็ดที่สอง
ใช่คิดหมากเม็ดที่กรณีที่แตงตีตรงนี้ก็มีหมากเม็ดที่สองก็ดีนะอ่ะแล้วมีอะไรอีกครับ
อืม
ทริปเปิลตามมาหนึ่งสอง
อืม
อันนี้ไม่ใช่สาระ
สามโอ้ยตามมาหนึ่ง
อันนี้ไม่ใช่สาระครับ
อืมอ่ะแล้วมีอะไรอีกมีอะไรอีกกระดานนี้
ก็
กลุ่มมันแอร์กลุ่มของแรกแข็งแรงเป็นไง
การฝึกโจมตีครับ
ฝึกโจมตีใช่ฝึกโจม
ให้โจมตีได้มีประสิทธิภาพขึ้นและ และดันให้เขาโดนโจมตีให้มากที่สุดครับ
อืมอืมใช่ก็คือก็ฝึกโจมตีให้มีประสิทธิภาพแล้วก็ทำให้เขาแบบ suffer คือไม่จำเป็นต้องว่ากินให้ได้ใช่ไหมก็คือว่า
เหมือนเหมือนเรียกว่ากดดันหมาเขา
กดดันแล้วก็เตรียมกดดันเตรียมเพื่อแผนต่อไปแผนต่อไป
ใช่
เราทำให้เขาเละ
ของเราใช่ไหมครับ อืมประมาณนั้นแล้วน้องแม็กล่ะเกี่ยวกับพวก
เราแต้มก็ชนะ
end game พวกอะไรเงี้ย
โอ้ไม่
ก็
เซนเต้ทำไม
ก็
เนี่ยไปคิดเอ็นเกมเบียดตัวหนึ่ง
น่าให้น้องแม็กพูดบ้าง
ก็คือทำให้โจมตีเก่งมากขึ้นแล้วก็ ดูหมากรอบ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 ๆข้างบ้างไม่ใช่ไม่ใช่จ้องแต่จะดูหมากที่บุกอย่างเดียว
จิ้มอืม ตายเลย
อ่าใช่ใช่ไม่ใช่แต่จะเอาแต่บุกอย่างเดียวนะก็ต้องดูแบบอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหมครับอ่ะก็หวังว่านะครับ episode นี้นะครับก็จะเป็นตัวอย่างที่เอ่อเตรียมเตรียมสำหรับคนที่จะไปสอบอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ดูการวางแผนการรับมืออะไรอย่างงี้เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะก็ก็หวังว่า
ที่
episode นี้จะมีประโยชน์นะสำหรับคนที่เตรียมที่จะไปสอบอยู่นะครับเพราะงั้นวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ
อือ
ไปไปซ้อมกันต่อโอเค
คัด
ครับเจอกันครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สถาบันสอนหมากล้อม IQ-UP เสริมสร้างสมาธิ สร้างพื้นฐานในการคิดอย่างมีระบบและมีชั้นเชิง ฝึกให้เด็กอดทน รอบคอบ กล้าคิดกล้าตัดสินใจ ผู้เรียนและผู้ปกครองสำหรับที่นี่แล้ว การเล่นหมากล้อมไม่ใช่แค่การเรียนวิธีเล่นหรือเทคนิคในการเล่น แต่เรายังแฝงไปด้วยปรัชญาและพยายามสอดแทรกคุณธรรม สร้างนักกีฬาเยาวชนระดับดั้งมาแล้วกว่า ห้าสิบเจ็ด คน นักกีฬาในสังกัดของสถาบันได้เป็นตัวแทนประเทศไทยหลายรายการ เปิดสอนตั้งแต่ระดับเริ่มต้นถึงระดับไฮดั้ง อำนวยการสอนโดยครูคีธ ณภัทร อิชยาวนิช ระดับฝีมือสี่ดั้ง ติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ศูนย์ สาม หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สาม หก สาม สาม หนึ่ง หนึ่ง